หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตบวก สี่จุดศูนย์ศูนย์ อยู่ที่ หนึ่งหกเจ็ดเจ็ดจุดแปดเจ็ด แนวรับจะเป็น หนึ่งหกห้าเก้าจุดสี่หนึ่ง แนวต้านจะเป็น หนึ่งหกแปดหนึ่งจุดแปดสี่ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งจุดห้าห้า ค่ะ ไปดูเซ็ตห้าสิบ เซ็ตห้าสิบบวก หนึ่งจุดหกห้า อยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองจุดห้าสาม แนวรับจะเป็น เก้าเก้าเก้าจุดสองสาม แนวต้านจะเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าจุดสามสาม ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งศูนย์สามห้าจุดหนึ่งศูนย์ ค่ะ กลับไป time frame สิบห้า นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่หนึ่ง เอ ไอ ที เอ ไอ ที ราคา แปด บาทถ้วน วันนี้บวก ห้าสิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอ ไอ ที หล่นลงมาก่อนที่ เจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ จากนั้นก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ แปดบาทห้า สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ แปด บาทถ้วนค่ะ ไปดูรายหนึ่งนาทีของ เอ ไอ ที จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่า สาม แท่งสุดท้ายทำให้ เอ ไอ ที ปิดกระโดดค่ะ เอ ไอ ที เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ เจ็ดบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน แปดบาทยี่สิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปดบาทสี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ที เอช ที เอช ราคา สี่บาทสอง สตางค์ วันนี้บวก สามสิบแปด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ที เอช ดันขึ้นไปรอบแรกที่ สามบาทเก้าสิบสอง สตางค์ ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สามบาทเจ็ดสิบหก ท้ายตลาดดันขึ้นไปที่ สี่บาทสอง สตางค์ค่ะ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าชุดสุดท้ายทำให้ ที เอช ปิดกระโดดค่ะ ที เอช เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการลงทุน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หกร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทแปดสิบแปด สตางค์ แนวต้าน สี่บาทสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทสามสิบสอง สตางค์ค่ะ แต่ว่า ที เอช มีข่าวว่า ตามเก็บ หนี้ หกพัน ล้านบาทค่ะ ก็ ที เอช ติดสแกน เมื่อวานด้วยค่ะ ตัวต่อไป เอสโซ เอสโซ ราคา แปดบาทสิบ สตางค์ วันนี้บวก ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอสโซ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ แปดบาทสามสิบ สตางค์ หล่นลงมาต่ำสุดที่ แปดบาทห้า สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นไปที่ แปดบาทสิบ สตางค์ค่ะ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าสองแท่งสุดท้ายทำให้ เอสโซ ปิดเขียวค่ะ เอสโซ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทค่ะ แนวรับ เจ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์ แนวต้าน แปดบาทสามสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปดบาทห้าสิบห้า สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ลุก ลุก ราคา หนึ่งบาทสาม สตางค์ วันนี้บวก สอง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ลุกดันขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทเจ็ด สตางค์ ก็ไซด์เวย์สะสม หล่นลงมา ปิดที่ หนึ่งบาทสาม สตางค์ค่ะ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งสุดท้ายทำให้ลุกปิดไม่สวยค่ะ ลุกเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ เก้าสิบเก้า สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทเจ็ด สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป โมโน โมโน ราคา สองบาทหกสิบ สตางค์ วันนี้บวก ยี่สิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ โมโนหล่นลงมาก่อนที่ สองบาทสามสิบหก สตางค์ จากนั้นก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สองบาทหกสิบ สตางค์ แล้วก็หล่นลงมา ที่ สองบาทห้าสิบสี่ แล้วก็ดันกลับขึ้นไปที่ สองบาทหกสิบ สตางค์ค่ะ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่า สองแท่งสุดท้ายทำให้โมโนปิด เขียวค่ะ โมโนเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับภาพยนตร์และซีรีส์ ภาพรวมบริษัทขาดมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทสี่สิบเก้า สตางค์ แนวต้าน สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทแปดสิบสอง สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป จี เจ เอส จี เจ เอส ราคา ห้าสิบเก้า สตางค์ วันนี้บวก หนึ่ง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ จี เจ เอส ดันขึ้นไปสูงสุดที่ หกสิบเอ็ด สตางค์ ก็จากนั้นก็ไซด์เวย์สะสม กรอบบนจะเป็น หกสิบ สตางค์ กรอบล่างจะเป็น ห้าสิบเก้า สตางค์ค่ะ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งสุดท้ายทำให้ จี เจ เอส ปิดไม่สวยค่ะ จี เจ เอส เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สองร้อยสิบสอง ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้าสิบหก สตางค์ แนวต้าน หกสิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกสิบเก้า สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เอ เอฟ เอ เอฟ ราคา หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์ วันนี้บวก เจ็ด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ เอ เอฟ เปิดโดดขึ้นไปที่ หนึ่งบาทสามสิบสาม สตางค์ นั้นก็หล่นลงมา รอบแรกที่ หนึ่งบาทยี่สิบหก รอบที่สองเป็น หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ เอ เอฟ ปิดไม่สวยค่ะ เอ เอฟ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทยี่สิบเก้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทสามสิบสาม สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ซี เอส เอส ซี เอส เอส ราคา สองบาทยี่สิบ สตางค์ วันนี้บวก สิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ ซี เอส เอส ดันขึ้นไปรอบแรกที่ สองบาทยี่สิบ สตางค์ รอบที่สองที่ สองบาทยี่สิบสอง สตางค์ ถ้าตลาดลงหล่นลงมาปิดที่ สองบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สี่แท่งสุดท้ายทำให้ ซี เอส เอส ปิดเขียวค่ะ ซี เอส เอส เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจจำหน่ายสายไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน สองบาทสามสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทสี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ซี ไอ ซี ไอ ราคา หนึ่งบาทสิบเก้า สตางค์ วันนี้บวก ห้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ซี ไอ หล่นลงมาก่อนที่ หนึ่งบาทสิบสอง สตางค์ จากนั้นดันขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทยี่สิบสอง สตางค์ ไซด์เวย์สะสมหล่นลงมาปิดที่ หนึ่งบาทสิบเก้า สตางค์ค่ะ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ ซี ไอ ปิดไม่สวยค่ะ ซี ไอ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทยี่สิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทยี่สิบหก สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ที อาร์ ที ที อาร์ ที ราคา สามบาทแปดสิบสอง สตางค์ วันนี้บวก แปด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ที อาร์ ที เปิดโดดขึ้นไปที่ สามบาทแปดสิบหก สตางค์ ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สามบาทเจ็ดสิบหก ท้ายตลาดดันกลับขึ้นไปปิดที่ สามบาทแปดสิบสอง สตางค์ค่ะ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก ชุดสุดท้ายทำให้ ที อาร์ ที ปิดเขียวค่ะ ที อาร์ ที เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ แนวต้าน สามบาทแปดสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายเป็นหุ้นชนเพดานก็คือ ธนา ธนาราคา สองบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ วันนี้บวก หกสิบสอง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้หล่นลงมาก่อนที่ สองบาทสอง สตางค์ จากนั้นก็ไซด์เวย์แล้วก็ไปชน ceiling ที่ สองบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ค่ะ ธนาเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ ธนาแนวรับ สองบาทหกสิบ สตางค์ แนวต้าน All Time High เปิด ceiling ใหม่ไปที่ สามบาทห้าสิบสอง สตางค์ค่ะ แต่ว่าธนาก็ติดสแกนของเราเมื่อวานค่ะ ก็มีข่าวหุ้น Big Lot เข้า สาม ตัวก็คือ ยูป้าจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาท ตัวที่สอง เอ็กซ์ พี จี หกสิบ ล้านบาท แล้วก็ลาลิน สิบห้า ล้านบาทค่ะ ก็มีข่าวหุ้นติด Cash Balance หนึ่งตัวก็คือ ปรีชา เป็น Cash Balance ที หนึ่ง จะหลุดวันที่ สิบสอง เมษายนค่ะ ว่ามีหุ้นอีก สาม ตัวที่ไม่ได้เอาลงเพราะว่ามันติดสแกนเรา แต่ว่าไม่ได้เอาลงเพราะว่าแพงเกินค่ะ ก็คือ บี วาย ดี เอ็น อี เอ็กซ์ แล้วก็ เอส เอส พี ค่ะ ว่าวันนี้ไม่มี Warrant นะคะ แต่ว่าเพิ่ม Warrant หนึ่งน่าสนใจค่ะ เพราะว่ามี Big Lot เข้าจำนวน หนึ่งล้านสี่แสนบาทค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัย สวัสดีค่ะ